สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจิ๋วก็จะ มา เหมือนมาแชร์ดีกว่าความรู้สึกเกี่ยวกับรองพื้นแล้วก็บีบีตัวที่จิ๋วมีอยู่ แล้วก็จิ๋วลองใช้ไปว่าชอบตัวไหนยังไงบ้างนะคะ อ่ะบอกกันก่อนเลยว่าทั้งหมดทั้งมวลของรองพื้นนะคะ ที่จิ๋วมีทั้งหมดมี อ่ะ1 Tom Ford ค่ะ2 Cover Mark 3 Tom Ford แบบ stick 4BB Modier 5 BB Prim นะคะ แล้วก็6 Lunasol ที่ใช้หมดไปแล้ว เกลี้ยงนะคะ 7นี่เลย Laura Mercier ค่ะ แล้วก็ 8 เป็น Clé de Peau นะคะ เป็นแบบ liquid เหมือนกัน ทั้งหมดมี 8 ตัวค่ะ ซึ่งแต่ละตัวนะคะก็จะใช้ตาม วาระที่สำคัญแตกต่างกันออกไป นะคะ อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าจะให้ แต่งหน้าไปงานได้เนียนกริบสวยกริ้งอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นตัว cover mark แต่ว่าของจิ๋วที่ซื้อมาเนี่ย จะเหมือนกับว่ามันสีเข้มออกไปนิดนึง เข้มเกินไป ก็เลยจะนำมาผสมกับตัวของ Clé de Peau ที่จิ๋วซื้อมาสว่างไป ซึ่งรองพื้นนะคะ มันสามารถ เรียกได้ไงอะเรียกว่าไงอะ สามารถผสมกันได้ เพื่อให้เข้ากับสีผิวของเรามากที่สุดนะคะอ้อลืมอีกตัวหนึ่งไปเป็น Bobbi Brown ค่ะ ทั้งหมดมีอยู่ 8-9 ตัวด้วยกัน แต่ว่าช่วงนี้นะคะจิ๋วก็ใช้มากที่สุดแล้วก็บ่อยที่สุดเนี่ยสำหรับชีวิตประจำวัน ใช้ไป แต่งหน้าไปห้างกินข้าวดูหนัง ฟังเพลง ถ่ายรูปออกงาน สื่อได้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็น BB 2 ตัวที่จิ๋วใช้แทนรองพื้นไปเลย ช่วงนี้จะไม่ได้ใช้รองพื้นเลยนะคะ ก็จะเป็น โมดิเย่แล้วก็ปริมค่ะผสมกัน ตัวโมดิเย่เนี่ยจะเป็นเนื้อ ค่อนข้างเหลว แต่ว่า จิ๋วรู้สึกว่ามันจะขาวไป สำหรับจิ๋วนิดนึง อย่างนี้นะคะ ซึ่ง มีอีกตัวหนึ่งก็คือปริม ที่กำลังชอบอยู่ตอนนี้ ก็จะรู้สึกว่าเข้มไปสำหรับสีผิวที่เราต้องการ มากกว่านิดนึงนะคะ อันนี้เป็นปริม อันนี้เป็น โมดิเย่นะคะ ซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยปริมเนี่ยจะค่อนข้างเหมือนกับว่ามีส่วนผสมของน้ำมากกว่า จะทาง่ายแล้วก็เกลี่ยง่าย แต่ว่าโมดิเย่เนี่ยจะค่อนข้างให้การปกปิดได้มากกว่า เหมือนทำให้รูขุมขนเราเล็กลงโดยที่ จิ๋วซื้อ2ตัวนี้มา ใช้นะคะ ตอนนี้ไม่ได้ใช้ที่ เหมือนกับเรียกว่าอะไรปกปิดรูขุมขนของ professional เลย อันนี้นะคะ ไม่ได้ใช้ของ Benefit เลย ซึ่งทิ้งไปได้เลยนะคะ ใช้แค่ 2 ตัวนี้เท่านั้นตอนนี้ ส่วนรองพื้นตัวอื่นนะคะ อย่างเช่น Bobbi Brown เนี่ย ตอนแรกก็ชอบมาก แต่พอมาเจอ 2 ตัวนี้ สำหรับใครที่กำลังหา BB หรือว่าหารองพื้นตัวใหม่ใช้อยู่นะคะ ตัวนี้รวมราคามาแล้ว ตัวนี้จะแพงกว่า ตัวนี้จะถูกกว่า แล้วก็คุณสมบัติดีกว่า เพราะฉะนั้นจิ๋วเชียร์ตัวนี้ค่ะ ส่วนเครื่องสำอางชิ้นใดต่อไปที่จิ๋วจะเอามาแนะนำนะคะ เดี๋ยวก็รอดูคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ